ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอไฮโยโกไซมัสนะคะ ตอนนี้นะคะรายงานสถานการณ์จากเกียวโตนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่าวันนี้ทำไมถึงบอกว่าเกียวโต เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ kyotomarathon เนี่ยจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีสถานการณ์เรื่องโควิดเนี่ยเขาก็จะเริ่มแข่งกันแล้ววันนี้ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะเราก็เลยต้องเป็น virtual run แทน วันนี้นะคะก็เลยเป็นวันแรกในการ kick off ที่ทุกคนจะต้อง start ร่วมกัน แล้วก็จะไป finisher กันอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ อันนี้คือข้อดีนะคะว่าคือสำหรับสายที่แบบรู้สึกว่าโอ้ยังไม่เคยจบ full marathon มาก่อนในชีวิตแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองซ้อมดูอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี วันนี้เมจิก็เลยเดี๋ยวจะมาเก็บระยะพร้อมกับเกียวโต วันนี้วันแรกได้เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู finisher เราอาจจะขี้โกงเล็กน้อยด้วยกันไปหาคนที่วิ่งเร็วแล้วเอานาฬิกาแล้วก็เอา iPhone ไปฝากเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้น อยากจะแนะนำก่อนนะคะว่าตอนนี้หลาย ๆ คนก็หันมาวิ่งกันเยอะมากเลย วันนี้แม่จิก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วกางเกงที่เราใส่ในการวิ่งทุก ๆ วันเวลาเราซ้อมเนี่ยมันส่งผลถึงกล้ามเนื้อ ส่งผลถึงเข่า ส่งผลถึงข้อต่อของเราไหม เดี๋ยววันนี้แม่จิจะมีเทคนิคในการเลือกซื้อกางเกงสำหรับนักวิ่ง เอาเป็นว่ามือใหม่ละกันเนาะมือใหม่ว่าจะต้องซื้อกางเกงแบบไหนมันถึงทำให้เราแบบเริ่มที่จะสตาร์ทในการวิ่ง long run หรือว่า ห้าเค สิบเค หรือว่า fullmarathon ได้ดีค่ะอ่ะปะ นี่ไง runner ของเรานะคะ มากันแล้วนะคะ runner โอ้โห ดูจากท่าแล้วนะคะสงสัยเขาจะเป็นสายแบบวิ่งสี่คูณร้อยเมตรอย่างเดียวเท่านั้นอ๋อลืม dynamic warm up
เป็นเป็นนักวิ่ง
ลืม dynamic warm up เอาทุกคนมารวมตัวกันแล้ว
ค่ะนักวิ่งราวค่ะ เป็นนักวิ่งราว
อ่ะเดี๋ยว อันนี้วันนี้นะคะเรามารวมตัวกันใกล้ ๆ เลย วันนี้นะคะเราจะ kick off กันเราอยู่ที่ Stadium One เราเริ่มกันแต่เช้าละเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันที่เส้นทางเราจะไปที่สวนร้อยปี
อ่าอุทยาน
อุทยานสวนร้อยปีจุฬาเราจะสตาร์ทจากที่ The Stadium One ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปตรงนู้นแล้วเราก็จะ dynamic warm up กันไปเรื่อยๆ ดีไหมคะ
เอา dynamic ตรงนี้เลยเนาะ
เรา dynamic กันตรงนี้เลยใช่ไหมเวลาเริ่มต้นวิ่งเมจิอยากจะให้แบ่งเวลาในการเคลื่อนไหวเขาเรียกว่า dynamic stretching and warm up คือเขาเรียกบวกกันไปเลยดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องมานั่งทั้ง stretching ทั้ง warm up หรือต้องแยกกันอะไรอย่างเงี้ยคือข้อดีคืออะไรหนึ่งก็คือ มันเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อของเราให้เริ่มกลับขึ้นมาทำงานในตอนเช้าๆ หลังจากนั้นก็คือเราจะต้องรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยหัวใจของเรามันเริ่มขึ้นละ มันเริ่มขึ้นเพราะว่าเราจะต้องเดินเครื่องในการวิ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยพอหัวใจมันเริ่มดีเหงื่อเริ่มออกแล้วมันก็จะทำให้การวิ่งของเราเนี่ยไม่เกิดการตึงเกินไปนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาท่าแรก basic กันก่อนเลยนะคะ เราจะเดินไปข้างหน้านะคะ วิธีการยกก็คือเราต้องพยายามความรู้สึกเวลาเรายกอย่างนี้ เราจะต้องรู้สึกว่าน้ำหนักการ control อยู่ที่สะโพกมันจะทำให้เรา balance ได้ดี เพราะถ้าเกิดว่าความรู้สึกเราไปอยู่ปลายเท้ามันจะทำให้เราเกิดอาการนี้ ตอนนี้ความรู้สึกคืออยู่ที่สะโพกหมดเลยนะคะ สะโพกคือส่วนสำคัญในการวิ่งที่ทำให้เราเกิดการ balance ได้ดีนะคะ แล้วเราก็จะ walk ไปนะเราก็คือยกขึ้น ดึง แล้วก็วางอ่าใช้กล้ามเนื้อ หลังจากนั้นขึ้นมาดึงนะคะ ความรู้สึกอยู่ที่สะโพก แล้วก็วางก้าวกว้างๆปึ้ม กลับมาดึงปึ๊บ ก้าวไปกว้างๆ เพื่อที่จะยืดขาแล้วก็เขาเรียกว่า stretch กล้ามเนื้อของเรา การ balance นะคะ เราจะสังเกตว่าเริ่มหลังๆ เราจะเริ่มหาการทรงตัวได้ละ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะเริ่มรู้สึกว่าสะโพกของเราเนี่ย มันเริ่มมีการทรงตัวดี เพราะประมาณ สองสาม ครั้งแรกเนี่ยกล้ามเนื้อมันยังไม่รู้ตัว ว่าสมองเนี่ยไปจะไปสั่งอะไรกับเขาเห็นไหมหลังๆ เราจะเริ่มรู้สึกเลยไหมว่าเราจะเริ่มนิ่งขึ้นเห็นไหมคะ เอ๊บไปอีกสักสองทีไป one one more ปึ๊บ อ่าโอเค รู้สึกไหมว่าท้ายๆเนี่ยเราจะเริ่มมีการทรงตัวได้เริ่มนิ่งขึ้นอ่ะต่อมานะคะพอเราไปด้านหน้าเสร็จ เราจะไปด้านข้างบ้าง เราจะ hop นะคะก้าวออกไป เราจะเริ่มใช้น้ำหนักของ hamstring มากขึ้นแล้วเปิด ในลักษณะแบบนี้ twist บิดเส้นประสาทตรงเขาเรียกว่าบิดกระดูกสันหลังหนึ่งหลังจากนั้น hop ขึ้นมา ไปทางนี้ ไปให้ไกลที่สุดนะคะ ความรู้สึกว่าไปให้ไกลที่สุดแล้วใช้แรงดันตรงนี้ ดันขึ้นมา ใช้ข้างที่ย่อเป็นตัวผลักตัวเองดันขึ้นมา โอเค ไป เป็นจังหวะไปเลย สักสิบที เริ่มนะคะ สาม สอง one more โอเค เยี่ยมมากค่ะ มาย่างหัวใจ มาแล้วมันจะทำให้เราวิ่งดีขึ้นนะคะ เราจะมีการเร็วกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มฝึกการเดินทีนี้เราจะเริ่มใช้กล้ามเนื้อมากขึ้น นักวิ่งจำได้ไหมคะว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าพอเวลาเราวิ่งมาราธอนเราจะรู้สึกไหมว่า เราจะรู้ได้ไงว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนใช้งานที่สุดเราจะ test ได้ยังไง ใช่ไหมคะอ่ะโอเค ตรงไหนที่ล้าที่สุด ตรงนั้นแหละ เพราะว่าส่วนนั้นนะใช้งานเยอะที่สุดนะ เพราะฉะนั้นส่วนที่ใช้งานเยอะที่สุดคือส่วนนี้ แก้มก้นกับ hamstring นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา drill เขาเรียกว่าจะมา active แก้มก้นกันนะคะ เราจะเริ่มเดิน ซ้าย front อย่างนี้นะคะ ให้เกิดการ active กล้ามเนื้อ หลังจากนั้นชิด แล้วก็ squat ชิด ฝึกระบบประสาทของเรา เดินเชียนซ้ายด้านซ้าย เก้า ชิด เปิด ชิดด้านขวาค่ะไป เก้า feel กล้ามเนื้อนะคะ ถ้าใครรู้สึกกล้ามเนื้อนะถูกต้องแล้วนะ ชิด โอเค ทางซ้ายค่ะ ย่อ โอเค hop กลับมา hop กลับมา hop กลับมา การวิ่ง long run นะคะ กับท่าเขาเรียกว่าดีดเข่า ดีดเข่าสูง ดีดเข่าเตี้ย มันมีความหมายกับระยะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งมาราธอนเราไม่ต้องดีดเข่าสูง มันดีดเข่าสูงเนี่ยจะเหมาะสำหรับนักวิ่งแค่ระยะสั้นหรือว่า sprinter ในฐานะของพวกเรา long run คือเราดีดนะคะ เทคนิคเวลาดีดเข่าเราจะไม่คิดอย่างนี้นะคะถามว่าผิดไหมไม่ผิด แต่สไตล์ของเราเราเวลาเราวิ่งเราต้องสังเกตไหมคะว่าเท้าเป็นเลขสี่อ่าเราไม่ต้องไปสนใจขาเราปล่อยธรรมชาติถ้ามันจะขึ้นในลักษณะพอเราทำเป็นเลขสี่เราดึงเข่าขึ้นมาอ่าพอดึงเข่าเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ดึงเข่าขึ้นมา ดึงเข่า ดึง ดึง เหมือนจะเอา เห็นไหมคะ เข่ามาฟาดมือ วิธีการคือเราจะไม่ได้กระแทกพื้น แต่วิธีการวิ่งคือเราจะวิ่งเหมือนเขาเรียกว่า smooth smooth คือดึงเข่าขึ้นมาเล็กน้อย ดึงเข่าแล้วพอมันลงเดี๋ยวมันจะลงเองตามธรรมชาติ มันจะทำให้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อไม่ต้องออกแรงกระแทกพื้นเยอะ เพราะถ้าเราออกแรงกระแทกพื้นเยอะหมายถึงว่า คือด้วยขาของเราเนี่ยมีน้ำหนักอยู่แล้ว พอมันหล่นลงพื้น เขาจะเรียกว่า ground force impact นะคะ พอมันหล่นลงพื้นเนี่ยเห็นไหมคะ เปรียบเทียบว่าเหมือนเวลาเราเอาค้อนเนี่ยหล่นใส่เท้าเจ็บไหมคะ เจ็บ แต่ถ้าเปรียบเทียบใหม่ว่าถ้าเราเอาค้อนฟาดใส่เท้าอันไหนเจ็บกว่ากัน ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปล่อยน้ำหนักเท้าลงธรรมชาติเนี่ยมันจะทำให้เราลดแรงกระแทกกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเราไปกระทืบบวกกับมวลน้ำหนักของขาของเรา พอในระยะ long run มันจะทำให้เราเกิดอาการเขาเรียกว่าล้าเร็วก่อนที่จะถึง สี่สิบ สี่สิบสอง กิโลเอามือมาด้านนี้ค่ะ ดาต่ำๆหน่อยนะเพราะเราจะไม่ดึงขาสูงมากแล้วใช้เหมือนคล้ายๆธรรมชาติก็คือเข่าตีมือไปเรื่อยๆลองดู อ่ะให้มีแรงตีมืออ่ะเดี๋ยวกับพื้นไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวมันลงของมันเองทีนี้วิ่งไปข้างหน้าค่ะ เห็นไหม ไป ไปเรื่อยๆเอามือออก ไป อ่าเห็นไหมมันจะมวยมันจะมีโมเมนต์ธรรมชาติเกิดขึ้น วิ่งไปข้างหน้าค่ะต่ำๆไว้ต่ำๆไว้ไม่ต้องสูงมาก ตีตีตีไปไปออกแล้วเว้ย อ่ะโอเคได้เวลาพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
จับมือกันหน่อยแล้วเราจะมาเริ่มกับเกียวโตกันแล้วโอเคหนึ่งสองสามสู้นะโอเค one two three สู้ อ่ะเรากดที่แอปทาท่านะคะหลังจากนั้นตรงนี้มันก็จะลิงก์กันแล้วก็กด start แล้วก็เดี๋ยววิ่งเลยนะอ่ะโอเค แล้วเราก็เริ่มวิ่งเลยค่ะไป ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะพวกเรา runner นะคะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงที่
สวัสดีค่ะ
เรามาถึงกันที่เอ่ออุทยานร้อยปีแล้วนะคะ พี่พี่เก็บไปได้กี่กิโลแล้วคะ โอ้ยพวกเราได้แค่ห้าร้อยเมตรเอง
สี่กิโล
<laughs> ตัวค่ะ ไหนขอดูวิว
โอ้สวยอะ
โอ้ อันนี้อิจฉามากเลยจังหวัดอะไรคะเนี่ย
โอ
โอ้โหเดี๋ยววันไหนเราไปเก็บระยะที่นู่นมา
้ ดูอากาศดีมาก
อากาศดีมากเลยโอเคโอเคได้ขอให้เก็บระยะให้สนุกนะคะ
ไปเลยค่ะ ค่ะ
จ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อ่าโอเคค่ะเอ่อวันนี้นะเรามา Kyoto Marathon ก็คือ fullmarathon ทุกคนเคยจบ fullmarathon กันหมดแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วแล้วเคยเคยเคยรู้สึกไหมว่าพอเวลาเราวิ่งไปไกลๆที่เขาเรียกว่าสิบกิโลเมตรสุดท้ายเขาเรียกสิบกิโลเมตรวัดใจอะรู้สึกไหม
ครับ
รู้สึกไหมว่ากล้ามเนื้อเราล้ามีไหม
อืม
คือหัวใจเราโอเคแหละแต่เหมือนกล้ามเนื้อมันเริ่มแบบล้าแล้วตึงมีอาการอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะปวดแถวๆน่องกับหัวเข่าอะไรเงี้ย
หัวเข่าใช่ไหมแล้วของยูอะ
ของผมจะเป็นต้นขาครับผม
ต้นขาล่ะแล้วหนูล่ะ
มันก็จะเป็นข้างน่องเนี่ยค่ะแล้วก็ขึ้นมาไอทีแบนอันเนี้ยเป็นแบบ
ไอ ที band
แบบประจำ
อ่าโอเค แล้วรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะพอเราวิ่งระยะทาง long run โดยเฉพาะแบบระยะ full marathon หรือว่า ultra run เนี่ย เชื่อไหมว่ากางเกงที่เราใส่นอกจากรองเท้าแล้วเนาะกางเกงที่เราใส่อ่ะเชื่อไหมว่ามันมีผลกับกับกับกล้ามเนื้อกับข้อต่อของเราทุกส่วนเลย
อืม
หรือว่าจริงๆ ใช่ เราจะสังเกตว่านักวิ่งส่วนใหญ่พอเราวิ่ง long run เราจะมักจะใส่ขาสั้นหนึ่งก็คือเพื่อความสบายใช่ไหมเพราะอากาศมันร้อน
ใช่มันร้อนอืม
ใช่
มันเพื่อการระบายเหงื่อเอ่อน้องๆเคยรู้จักไอ้ตัว taping ที่เขาแปะไหมคะ
ค่ะ
อ่าใครเคยแปะบ้าง
เคยเห็นอยู่เคยแปะอยู่เคยแปะอยู่
เคยแปะ อ่าแปะเพราะอะไรเอ่ย
ตอนนั้นแปะเหมือนกับเขาไปหากายภาพแล้วเขาทดลองบอกว่าให้แปะมันช่วยกันอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าอ่าแล้วแปะแล้วมันก็รู้สึกเหมือนเขาเรียกว่ารู้สึกดีขึ้นไหม
ค่ะ อืมมันก็ใช้เวลาสักสองสามวันเดี๋ยวมันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไม่แบบกล้ามเนื้อมันไม่ไม่ไม่ย้วยอ่ะเออ
อ่าฮะ อืมโอเคอ่าโอเควันนี้พี่พี่เมจิจะเล่าให้ฟังก็คือไอ้ตัว taping นะคะที่เขาแปะแปะกันเนี่ยเราจะสังเกตมาเวลาเขาแปะรอบเข่าจะสังเกตไหมว่าเขาเนี่ยอาจจะลองโชว์กางเกงพวกเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาก็ได้เขาจะโชว์เขาจะแปะกันในรอบเข่าบริเวณเป็น cross แบบตัว
อืม ค่ะ
X
อ่า
ค่ะ
แบบนี้
ใช่ครับ
เนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเส้นเส้นระบบประสาทกล้ามเนื้อหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือดด้วย
อืม อื
แล้วที่เราแปะแปะกันบางทีมันอาจจะไม่ได้แน่นมากแต่มันคือเส้นที่เขาออกแบบมาในลักษณะของ
ม ค่ะ
cwx เลย
ค่ะ
โดยเฉพาะด้านข้างเห็นไหมคะ
อืม
มันจะ cross มาถึงสะโพก
อืม
เราเห็นจุดสะโพกไหม
ค่ะ
จุดสะโพก จุดข้อเข่านะคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ย มีความสำคัญกับ motion ของนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่ง คือเรียกได้ว่า motion ของมนุษย์เลยในการเคลื่อนไหว และสังเกตว่าด้วยความรัดของกางเกงเวลาเราใส่ในการวิ่ง เอ่อมันจะเหมาะสำหรับคนที่กล้ามเนื้อมันเริ่มมันเริ่มหมด เคยเป็นไหมวิ่งแล้วกล้ามหมดอ่ะ
ครับ
ซึ่งพอไอ้กางเกงที่มันแน่นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะช่วยรัดหรือว่าพยุงเราไปถึงก๊อกสุดท้าย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกางเกงพี่เมจิแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราจะวิ่ง long run น่ะพี่แนะนำว่าอย่างน้อยถ้าเราชอบขาสั้นน่ะให้มันรัดกล้ามเนื้อหน่อย เพราะว่าจุดพยุงกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็น hamstring quadriceps แล้วก็คือเอ่อโดยเฉพาะกางตัวก้นของเราเนี่ยจะใช้เยอะมาก
อืม
กับการที่เราต้องวิ่งระยะไกลๆ แล้วรู้สึกไหมไอ้ตรงที่ไหนที่เราใช้เยอะสุดอะมันจะล้าที่สุด นั่นแหละตัวไหนที่เราล้าที่สุดคือตัวนั้นแหละ เราจะใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นพี่เมจิแนะนำว่าถ้าเราจะต้องมีแผนในการเขาเรียกว่าวิ่ง full marathon หรือว่าวิ่งไกลๆเกินสักประมาณแบบระยะ half ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแนะนำกางเกงที่รัด กล้ามเนื้อที่ดีที่สุด เพราะว่าพอระยะ long run ปุ๊บเนี่ยแน่นอนการเขาเรียกว่า สั่นสะเทือนของกล้ามเนื้อเวลาคิดสภาพว่าทุกๆการวิ่งเห็นไหมเอ่ยว่าเท้าของเราต้องสัมผัสพื้นอยู่กี่ครั้งใช่ไหมคะ แล้วสังเกตถ้าเราไปดูภาพ slow motion น่ะ เราจะสังเกตนะคะว่าเวลาเท้าเราลงพื้นน่ะ เคยเห็นว่า slow motion แล้วกล้ามเนื้อเขาจะ
มันจะสั่นใช่
อ่า
อ่า ซึ่งไม่ว่าจะเป็นวิ่งเร็วหรือวิ่งช้าอยู่สังเกตนะนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นแรงสั่นสะเทือนที่เท้าเราไปกระแทก และคิดดูว่าถ้าเกิดเรารัดกางเกงที่มันพยุงมันจะช่วยได้เยอะ แล้วมันจะทำให้เราอาจจะล้าแหละ แต่มันจะทำให้เราไปได้จนถึง finisher ในเวลาที่เราตั้งใจไว้ โดยที่ไม่อย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะ fullmarathon นะคะอ่ะโอเคน้องๆมีมีมีอะไรประสบประสบการณ์อยากจะแชร์เรื่องกางเกงที่ใส่มารู้สึกว่ายังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันกระชับดีครับ มันทำให้เหมือนแบบกล้ามเนื้อไม่สะดุ้งใช่ไหม
ใช่ไม่สะดุ้งอ่ะฮะใช่ใช่แล้วปกติใส่แบบนี้รัดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม แล้วก็ป้องกันหัวเข่า อ่าปกติจะใส่ขาสั้นเลยครับพี่
อืมอืม
ใช่แต่ว่าวันนี้พอได้ลองก็รู้สึกหัวเข่าอะไรเงี้ยมันมันมันกระชับ
รู้สึกว่ามันแน่นแต่มันไม่อึดอัด
ครับ
อ่ะฮะแล้วทางนี้ล่ะคะ
ของผมปกติก็จะใส่ขาสั้นทั่วๆไปเหมือนกันครับแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยพอได้กางเกงตัวนี้มาก็ได้ไปลองที่วังน้ำเขียว
อืมอืมอืม
วิ่งประมาณสิบกว่ากิโลเมตร
อ่า
แล้วก็ปกติวันถัดมาจะล้าและจะเริ่มรู้สึกแต่อันนี้คือแบบไม่มีไม่มีอาการเลย
อืมอืม อืม
น่าจะเป็นเพราะกางเกงด้วยครับผม
ใช่มันมีส่วนเพราะมันจะทำให้ความล้าของเรามันมันน้อย คืออาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ แต่หมายถึงมันลดความร้อยเปอร์เซ็นต์ของความล้าลงนะคะทางนี้ล่ะ
ใช่
อ๋อแต่จริงๆก็เคยใส่ CWX อยู่แล้วทีเนี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่จะเจ็บที่บอกค่ะเจ็บ
อืม
ไอ ที band แล้วก็
ไอทีแบนด้านข้าง
มันมันนักกายภาพบอกว่ามันปัญหามาจากก้นด้านข้างเนี่ยมันแบบ weak พอมัน weak ปุ๊บมันก็
อืม
support เข่าเราไม่ได้แต่พอใส่
ค่ะ
CWX เนี่ยก็คือเหมือนมันช่วยเป็นแรงเพิ่มให้ก้นเราแล้วแบบพอมัน
ใช่
support เข่าเนี่ยก็คือวิ่งได้ไม่ไม่เจ็บแล้ว
อืม อืม
ดีมาก
นี่คือข้อดีสำหรับโอเค
อืม
ใช่ค่ะสำหรับคนที่บางทีกล้ามเนื้ออาจจะไม่ค่อยฟิตมากเท่าไหร่นะกางเกงเราจะช่วยได้อะโอเค
อืม
เราไปเก็บระยะกันต่อดีกว่ามะไปพวกเราไป
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยครับ
go วู้